อุ๊ย ครับ ว่ากินไม่เป็นก็ไปซื้อมาสิ ซื้อหน่อยสิให้เจ้าของร้านเพื่อนไปซื้อไฮนิเก้นจ้ะ สวัสดีค่ะ เลยไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลย คุณย่าหนองคุณ ลักสุรีนะคะคุณบุญสุรีคุณโห <laughs> มาวันเกิดคุณนาทีค่ะ เลยเขินๆยังไม่กล้าคุยข้างใน เขินๆข้างล่างที่เข้ามาร่วมทีม กับทีมยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนนะคะ มาที่ร้านอาหารอยู่ที่ในอำเภอวานรนิวาสนี่แหละค่ะ สงสัยจะออกไปหมดแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ได้คุยไม่ได้ทักทายกับเพื่อนๆเลย ต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศร้านนี้เขาก็ดีนะคะเพิ่งรู้นะเนี่ย ตัวเองเป็นคนวานรนิวาสแท้ๆไม่รู้ว่าเขามีร้านอาหารแบบนี้ เออน่ารักดีเนาะ ก็ทำดีเลยล่ะทำโอเคอยู่ค่ะ น่าจะเป็นร้านคาราโอเกะด้วย มีความสุขมากๆนะคะคุณนาที
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร่ำรวยรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มีเป็นหมื่นแสนล้านเลยนะคะ
สาธุขอให้เป็นงานจริงเร็วๆครับ
สาธุค่ะ
บอกมีป้า บอกว่าเดี๋ยววัน
คุณนาทียังไม่ได้เข้าไปดู
ผมยังไม่เข้าไปดูเลยผมเข้าไปวันนั้นพี่หมอไม่อยู่
ใช่ใช่ตอนนั้นอยู่บุรีรัมย์
แล้วผมก็จะกล่าวว่าจะเข้าพักอยู่ครับไปเช่าเป็นเดือนอ่ะห้องหนึ่ง
มีริมน้ำค่ะริมน้ำมีสองเตียงกว้างเป็นหลังเลยค่ะเป็นหลัง
ในหลังอ่ะ
อยู่ริมน้ำใช่ใช่
เช่าเป็น เดือนเลยอ่ะ
อ๋อค่ะแล้วมีที่ทำครัวเล็กๆให้ด้วยตรงระเบียง ค่ะ
เดี๋ยวรอคุยกัน
อ่า โอเคไปตั้งเอาไว้อย่างนี้มันก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนๆลงดีกว่าเนาะ
ตั้งคุยแล้วตั้งคุยกับเพื่อนได้เลยคุยเล่นไปเลย
ครั้งแรกที่มาร่วมงานพี่ก็เขินเนาะ
ไม่ต้องเขินหรอก
ก็อายไม่กล้ามาแล้วเนาะ เนี่ยจะเดินเข้ามายังไม่กล้าน้องนุก็เห็
ผมมาฝากของผมไม่มีเวลา
นพี่หลายรอบแล้วเนาะน้องนุเนาะ
ครับ
ค่ะ เพลงเพราะไหมเพลงที่ร้องเพลงอะไรคะชื่อเพลงอะไร
ฟอร์มตกชั้นครับ ฟอร์มตกชั้น
ฟอร์มตกชั้น
ครับ
ชื่อก็เก๋เนาะ
ครับผม
ฟอร์มตกชั้น ความหมายน่าจะซึ้งๆอยู่นะ
ใช่ครับ
จะเปิดตัวมันไหนคะเพลง
ก็ น่าจะรอทีมงานทำตัดต่อเสร็จ
ค่ะ น่าสนุกอะถ่ายมิวสิกน่าสนุกอะ เพลงอย่าง
ลงคลิปเด้
อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ น่าจะไม่มีใครอยู่แล้วแหละ อ๋อเอาที่งานมาเปิดด้วย กับข้าวเพียบเลยแล้วพี่ก็กินไม่ได้พี่ก็กิน